สีปูนแล้วกันเนาะ หรือว่าสีส้มอิฐนะคะ สีส้ม ส้มเลย ส้มสด สีเขียว สีเหลือง สีแสด แล้วก็สีกรเอ่อ สีน้ำเงินนะคะ รุ่นนี้รหัส V สี่ ค่ะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย งานผ้าแก้วดอกลอยสวิตนะคะ ผ้าแก้วดอกลอยสวิตค่ะ เอ่อ texture เนื้อของรุ่นนี้เนี่ย เขาจะมีเนื้อลูกไม้ที่เป็นดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ ติดทั่วตัวเลย ติดแบบเหมือนเย็บติดมาเลยอะค่ะ ไม่สามารถดึงออกได้นะคะ ติดแบบแน่นหนานะคะ เขาจะติดแล้วเขาก็จะแบบลอยแค่นิดเดียวค่ะ ลอยแค่ตรงกลีบเห็นไหมคะ สีน้ำเงินก็จะมีงานที่เป็นงานมงคลสีน้ำเงินค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็มีถามนะ แบบมีสีน้ำเงินไหม เสื้อลูกไม้สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้นะคะ แม่เจ้าสาวนะคะ สีน้ำเงิน ธีมสีน้ำเงินค่ะ แนะนำไปเลย สีกรมนะคะ สีน้ำเงินสีกรมพอไปกันได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ มีสีส้ม มีสีส้มนะคะ รหัส V สี่ ค่ะ รหัส V สี่ แล้วก็สีเหลือง ลายเดียวกันหมดเลยนะ อ๋อมีสี มีลายต่างกันตามสีนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ลายนี้จะเป็นลายเดียวกันกับที่เราใส่เลย สีเหลือง รหัส V สี่ สีเหลืองค่ะ รหัส V สี่ สีเหลือง แล้วก็มีสีเขียวด้วย สีเขียวก็จะลายเดียวกัน สีเขียวตอง สีเขียวอ่อนนะคะ สีส้ม อันนี้คือส้มเลยนะคะ ส้มเลยนะคะ สีส้มนะคะ ในรูปถ้ามีใครเห็นสีแดงนี่คือสีส้มนะคะ ชัดไหมอะคะ แปลว่าชัดอยู่นะว่าเป็นสีส้มเนาะ สีมันบางทีมันสะท้อนนิดนึงอะค่ะ นะคะ แล้วก็พยายามที่จะแบบให้มันเหมือนจริงมากที่สุด สีส้มนะคะ สีน้ำเงิน อันนี้เรียกสีแสดแล้วกันเนาะ สีน้ำเงิน สีแสด สีเหลือง สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีที่เราใส่ค่ะ ส้มอิฐนะคะ มันจะออกแบบนวลๆหน่อยค่ะ สีนี้ สีปูนอ่ะ สีปูนก็ได้นะคะ ตัวนี้ใส่ง่ายนะคะ สีนี้ใส่ง่ายมากนะคะ สวยทุกสีเลยลูกค้านะคะ โชว์สีก่อนนะคะ สีที่เราใส่นะคะ ได้เลขร้อยห้าสิบบาทนะคะ รหัส V สี่ ค่ะ รหัส V สี่ สีน้ำเงิน สีแสดนะคะ แล้วก็สีเหลือง สีเขียว สีส้มค่ะ คือตัวเดียวกันกับที่ดาวใส่เลยนะคะ เป็นทรงเดียวกันกับที่ดาวใส่เลยค่ะ เอ่อ แขนเนี่ยจะยกขึ้นนิดนึงนะคะ จะเป็นแขนฟิลิปปินส์ค่ะ ดาวเป็นคนแขนใหญ่มากนะ ลูกค้าดูอ่ะ นี่นะคะ พอเราใส่แบบเนี้ย มัน มันเห็นนิดเดียวนะคะ เห็นแขนนิดเดียว มันทำให้เราแบบดูไม่ใหญ่นะคะ นี่นะคะ สวยมากๆนะคะ สำหรับรุ่นนี้ รหัส V